ผมมั่นใจตรงนี้ว่าทางสายเนี้ย
อืม
ที่มั่นใจตรงสายนี้ก็เพราะว่า ทางสายนี้มันเป็นสายที่ไม่มีความสุขเลย
อ่า จริงๆแล้ววิปัสสนามันต้องเห็นทุกข์ ถ้าสุขนี่ไม่ใช่วิปัสสนามันตกจากทางพวกสมาธิแล้วก็ได้ วิปัสสนามันต้องเห็นทุกข์ แล้วไปที่สุดแห่งทุกข์ แม้กิจอริยสัจสี่ก็ต้องกำหนดรู้ทุกข์ใช่ไหมกำหนดรู้ทุกข์ก็คือกำหนดรู้รูปรู้นาม ว่ารูปนามเป็นทุกขสัจ วิปัสสนาต้องไปทางนี้ทางเดียวพวกสมาธิจนได้ฌานก็ต้องมาเจริญทางนี้แหละ ไปทางอื่นก็ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ เป็นทางสุขความเพลิดเพลิน ตั้ง ไปอยุธยาแล้วเป็นไงช่วงนั้น
อ๋อ
ที่ <laughs> เล่าประสบการณ์จริง
จริงๆในระหว่างที่ก่อนที่ไปที่นี่แล้ว
<laughs> หลังจาก
ก็ในฐานะว่าหลุดไปหลุดไปเยอะนะนะ
เนี่ย
หลุดไปเยอะเพราะว่าพี่ช่วยแก้ช่วยไกด์แล้วก็แต่ว่ายังไม่หลุดหมดโดยสิ้นเชิง
อืม เนี่ย
นะหลุดไปทีละนิดทีละน้อยแล้วก็
ทำค่อยเป็นค่อยไป
ตอนหลังเนี่ย ก่อนจะไปจากที่นี่ผมรู้สึกว่ามันมันหมดหวังนะ
โอ้
มันหมดหวังแล้วสิ้นหวังเพราะว่าไอ้นู่นก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ถูก อะไรอะไรต่างๆไม่ถูกพยายามเพราะว่ามันมันพยายามจะมีรูปแบบของมันนะ
อ๋อ
ทั้งๆที่มันรู้อยู่ว่ารูปแบบตรงนี้ผมก็รู้ว่าไม่ถูกแต่ว่าใจเนี่ยมัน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 ยังไม่ยอมทิ้ง
อ่า
คล้ายๆเหมือนมันมีคำพูดว่ามันยังไม่เข็ด
อ๋อใช่
ตรงนั้นก็เลยพยายามตรงนั้นนะ
อืม
ทั้งๆที่เรารู้ว่าที่ทำทำมาแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่สะใจด้วยแล้วก็มันไม่มั่นใจด้วย
อ๋อใช่
ทั้งๆที่มันถูกนะ
เออ
มันถูกนะผมตอนหลังนี้มารู้ว่ามันถูกเลยนี่ไอ้เราเนี่ยไปทำคล้ายๆเหมือนกับว่าใจร้อนแล้วก็ใจเร็วอะไรพวกนั้นนะ
ใช่
มาที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูอิริยาบถบางอิริยาบถเนี่ยก็ไม่สะดวกเลยเดี๋ยวบางครั้งก็ดูได้บางครั้งก็ดูไม่ได้ ผมก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยมาตลอดเลยจนทั้งมาได้ข้อคิดใจจากพี่มาว่าบางเราจะตั้งใจดูเกินไปแล้วอาจมีการมีอะไรล่วงหน้าอยู่
อ่า
เนี่ยหลังจากตรงเนี้ยก็ค่อยๆแก้ค่อยๆแล้วมาเห็น ไอ้ตัวคอยตั้งใจ
อ่า
ไอ้ไอ้ตัวจ้องไอ้ตัวบังคับอะไรเนี่ยนะแล้วก็พอเปลี่ยนไปแล้วมันก็ หลุดไปแต่แล้วก็พอหลุดไปแล้วมันก็โล่ง
อืม
ก็เห็นเป็นปอกๆ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ยังมีไอ้รูปแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเอาตรงนั้นอยากให้รู้ว่ามันเป็นอะไรต่ออะไรตรงนั้นอีกนะ ตัวทีนี้ก็ไม่ว่าทีนี้มันก็มาคุยขึ้นมาอีก
อ่า
งานบอกว่าในฐานะผมบอกว่าเนี่ยผมผมมาสังเกตดูว่าเวลาผมทำความรู้สึกตัวว่าตัวกำลังดูอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะ
ไปกระตุ้น
ผมรู้สึกว่าเอาไปกระตุ้นเดี๋ยวแล้วมันก็รู้ชัดขึ้นมาเลยนะ
อ่า
นะทั้งในฐานะว่าทั้งอาการท่าทางด้วยแล้วก็ตัวผู้ดูด้วยอะไรเนี่ยนะแต่ว่าผมสังเกตว่าทำไมมันรู้ชัดหมดเลยนะ
อืม
เวลาเดินเนี่ยก็จะรู้อาการที่เดินแล้วก็จะรู้ว่าเป็นรูปเดินชัดมาก
อืม
แต่ทีนี้ทำไมมันชัด ที่สังเกตทำไมมันดูแล้วพอกระตุ้นแบบนี้แล้วมันชัดแต่มันจะต้องกระตุ้นเป็นเป็นระยะระยะนะ
อ่า ใช่
พอมันเบอร์เบอร์หน่อยอาจจะกระตุ้นอะไรเงี้ยแต่แล้ว
อ่า
ผมรู้สึกมันทำไมมันง่ายอย่างนี้วะแล้วก็มันทำแม่งทำแม่งก็เลยลองไปคุยกับอาจารย์ดูอาจารย์อาจารย์ก็บอกไอ้กระตุ้นแบบนี้บางที ท่านก็บอกว่า บางทีมันนะแต่ว่ามันก็มันมันเหมือนมันมันมันรู้ มันรู้แบบชอบกลชอบกลผมก็ยังไม่มั่นใจ
รู้แบบทำขึ้น
เออรู้จักชอบกลคนรู้สึกว่าตอนหลังเนี่ยมาจับได้ว่า มันมีการลักษณะมันก็ไปกระตุ้นมันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้ก็เลยความรู้สึกออกไปที่ท่าอันหนึ่ง แล้วมันจะมามันจะมีการลักษณะว่ามันมันกลับมารู้ที่ใจ
กลับมารู้ที่ใจ
ไอ้ที่มารู้เช่นนี้เพราะว่าสังเกตตอนเวลาเวลามันมีเสียงมาอย่างนี้ แต่แล้วผมก็ไปผมก็ไปกับไปไปกับเสียงนั่นแหละไปกับเสียงเนี่ยตอนกลับมาเนี่ยมันกลับมาที่ที่ที่ความรู้สึกก่อนแล้วมันขึ้นมาที่นี่
อ่าขึ้นใจ
เออขึ้นมาที่นี่อ๋อผมจึงว่ามันรู้สองจังหวะ มันไม่ใช่นี่หว่าเนี่ยเราไปกระตุ้นมันเนี่ยมันเป็นสองจังหวะก็เลยไปเห็นมันตรงนั้นก็ ก็มาเล่าปีฟังก็เลยหมดแล้วก็หมดหวังไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ก็เลยก็เอาไงดีเนี่ยแล้วปล่อยได้ก็เลยไม่ทำอะไรก็อยู่เอ๊ะแล้วมันก็ไม่นู่นไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ผมรู้ว่าตรงนี้มันน่าจะได้รับคำรับรองว่าเออ
ตรงนี้แหละถูกนะ
เออใช่เจออะไร
ทีนี้ไม่ไม่มีรับรองและผิดหวัง
ผิดหวังแล้วเลยกลับไปเนี่ยคอผมบอกพี่เดี๋ยวกลับไปผมบอกผมหมดหวังเลยสิ้นหวังเลยนะ
นะ
หมดไม่มีอะไรต่างๆแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเป็นเนี่ยอากาศทั้งฝ่าไม่เอาไงมันเลย เลยไปมาหยุดทำหมดเลย
อ่า
หยุดอย่างคนในฐานะว่าหมดอะไรแล้วก็ ไม่มีอะไรต่างๆแล้วผมจะทำอะไรวะเนี่ยอย่างนี้มันไม่มีอะไรทำคำพูดแต่ฟังฟังมันก็ฟังมันว่า พี่วิทย์พูดอยู่เสมอว่าถ้าคนเนี่ยตราบใดยังมีรูปแบบเนี่ยยังมีโปรแกรมอะไรเนี่ยไอ้รูปแบบโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจ
อ่า ใช่
เป็นพลังอย่างหนึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจในการปฏิบัตินะ
มี มีแรงกระตุ้น
เออแต่ว่ามันเป็นการจุตีแรงแรงจูงใจต้องคัด
แรงจูงใจ แรงผลักดัน
แรงจูงใจในทางที่ผิดมันไม่ใช่ถูกอะไรพวกนั้นนะเนี่ย ให้ผมก็ก็รู้ไอ้นี่นี่ก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้เสร็จแล้วมันก็เอา เลิกดีกว่าไม่ทำไม่ทำอะไรผมก็เลยตัดสินใจว่าเลยบอกว่าเจนโยมเจนเหนือก็ว่าเขาเจนเหนือก็จะรอกลับพร้อมผลไง ผมบอกงี้กันโยมเจนเหนือเขาก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยแล้วอย่างตอนนี้ผมก็ไม่สะดวกด้วย ก็เลยไปบอกเขาว่างั้นกลับก่อนแล้วกัน ตอนช่วงสองวันหลังสองวันสุดท้ายเนี่ย ก็เลยไปบอกว่างั้นกลับก็เป็นอย่างนั้นอาตมาก็ไม่ค่อยสะดวกทาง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 ใจนะทางจิตใจเพราะตัวนี้มันหมดความทำอะไรไม่ได้แล้วก็อยู่แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่างๆก็เลยคิดจะคิดจะกลับ ก็เลยโยมก็ว่างั้นกลับก็กลับก็เลยโทรศัพท์เรียกลูกชายแล้วก็เลยกลับกลับไปทั้งๆที่หมดอะไรนะครับไม่มีอะไร นะผมก็เลยไปเล่าก่อนกลับก็เราอาจารย์บอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์มาหมดหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้มันอยู่อย่างคนเวิ้งว้างว้าวไปไปหมดเลย ตอนนี้ไอ้หนุ่มก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ถูกแล้วผมอาจารย์บอกตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เริ่มรู้แล้ว ไอ้ที่มันไปทำอะไรตอนนี้เริ่มเห็นแต่ว่าไอ้ตอนนี้มันมาหยุดอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ก็เลยได้แค่นี้ก็เลยแต่ว่าก็ยังใจก็ยังก็ยังดีใจมากเพราะว่าเราไปเห็นอะไรต่างๆก็แล้วนั้นแล้วก็หยุดทำตรงนั้น ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันมันเบื่อด้วยแล้วมันขี้เกียจด้วยไม่อยากทำอะไรต่างๆก็เลยปล่อยเสร็จแล้วปล่อยไปเสร็จแล้วก็กลับไปที่วัด กลับไปที่วัดแล้วผมก็ เพลียนะเพลีย เพลียกับร่างกายด้วยความคิดเลยไปนอนอยู่สองวัน
อ๋อ
ก็เลยถูกแพ้อากาศด้วยอะไรต่างพอสองวันเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเออร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ ไปเสร็จแล้ว ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยแหละผมก็ส่งน้องส่งส่งน้ำส่งท่าอะไรนั่นนะแล้วก็เสร็จแล้วอะไรจากนั้น มันก็ลงลงมาจากกุฏิ กุฏิที่ตัวเองตอนนั้นผมไม่รับอะไรผมจะเก็บตัวเงียบๆไม่รับอะไรต่างทั้งสิ้นพอลงมาเสร็จแล้วก็ ไอ้ความรู้สึกเนี่ย ที่เนี่ย มันมันแผ่นะมันแผ่ออกอีกมันแผ่เนี่ยแผ่ซ่านออกไปจากเนี่ยผ่านอกผมไปเลย ไปแล้วมัน
จากใจลงมาท่า
ขับลงไปที่ท่าเนี่ยปุ๊บไปเลย พอไปแต่แล้วแต่พอพอลงไปปุ๊บเสร็จแล้วผมพอแตะลงถึงพื้นที่นั่งนั่นมันกระจายหมดเลยครับ ความรู้สึกเนี่ยมันกระจายหมดเลยผมรู้สึกผมก็แปลกใจกระจายมันเอ๊ะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยลองลองลองสำเนียกดูความรู้สึกอะไรทำนองเหล่านี้นะก็เลยดูความรู้สึกอ่ะ ดูความรู้สึกเอ๊ะทำไมมาดูทำไมดูความรู้สึกเนี่ยในอาการท่าทางเราก็รู้ แล้วผมพยายามไปดูในทวารอื่นมันก็รู้อีก เพราะที่นั่นเช่นมีเสียงด้วยแล้วก็ทางจมูกเพราะตรงนี้ผมผมก่อนเนี่ยพอก่อนเนี่ยผมชอบเล่น ดูฝึกดูวิธีการดูตรงนั้นต่างๆแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่ามันมันมีรูปแบบไง เนี่ยจะมุ่งจะต้องเอาเฉพาะอิริยาบถ
อ๋อ
ทุกปัจจุบัน ส่วนอะไรอารมณ์อะไรต่างๆที่เป็นอธิบดีประกอบเนี่ย รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยตอนนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยอยากไม่ค่อยจะไปสนใจเขาเท่าไหร่ ก็เรียกว่าเหมือนกับว่าที่คำว่าว่าไม่อนุโลมตามธรรมชาตินั่นนะแล้วแต่ก็จะรู้ได้ตรงนั้นนะตรงนั้นพอก่อนเนี่ยก็ฟัง
อ่า ใช่
แต่ว่าผมก็ยังมาแอบแอบเล่นนะเพราะว่ายังมาแอบแอบฝึกนะฝึกในการดูเนี่ยแม้กระทั่งนามเห็นเนี่ยผมก็ฝึกนะ
อ่า
ทางทางน้ำหูเนี่ยผมก็ฝึกมาแล้วทางจมูกเนี่ยผมฝึกหมดนะทางลิ้นเนี่ยทางลิ้นเนี่ยเรื่องรสเนี่ยผมก็ก็ถนัดแล้วแล้วแรงต่างแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าผมก็คิดว่าตรงเนี้ยอาจารย์เขาไม่ให้ใครทำแบบนั้น
อ่า
ตอนนั้นนะท่านบอกว่าอย่าเพิ่งไปรู้ไอ้อะไรอะไรต่างๆทั้งนั้นเลยเอาเฉพาะไอ้ตรงนี้ให้แม่น
อ๋อ
ให้ให้ชำนาญก่อนอะไรต่างๆต่อต่อไปมันก็จะไปรู้เองอะไรเนี่ยนะแต่หารู้ไหมว่าตอนนั้นนะผมมาคิดว่าโอ้โหตอนนั้นธรรมชาติเนี่ยผมเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเคาะประตูของเรานะธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเคาะประตูเข้ามาเสนอความจริงอะไรต่างเนี่ยโอ้โหผมมานั่งคิดตอนหลังตอนหลังหลังอย่างนี้นะ ผมเนี่ยผ่านผมเสียเนี่ยเสียพักเสียเสียเนี่ยแต่นะว่าการเรียนรู้จากธรรมชาติอะไรจะอะไรทำนองเหล่านี้ไปเยอะเลยแต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิใครตำหนิตัวเองว่าตัวเองเป็นคนโง่เขลา เป็นคนยังฟังไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆที่ฟังเทปอะไรต่างก็ฟังมาเยอะ เสียแล้วที่วันนั้นผมก็แปลกประหลาดแล้วก็เลยปล่อยดูว่าไม่ทำอะไรดูที่มันเป็นยังไงแล้วก็เดินเดินกลับไปกลับมาตรงนั้น ผมก็สามารถที่จะรู้มันรู้ได้อะ แม้กระทั่งเรื่องของจิตใจมันกระจายไปหมดเลยนะผมไปผมในมนสิการที่ตรงไหนเนี่ยผมก็จะรู้ นะก็จะรู้เสร็จแล้วก็แม้กระทั่งรู้รู้ชอบชอบไม่ชอบกิเลสกิเลสอะไรต่างเกิดขึ้นแป๊บขึ้นมาอะไรต่างเนี่ยช่วงนั้นผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะเพียงแต่รู้สึกว่ามันเบาไปมันมันมันกระจายไปหมดเลยมันเบาไปหมดเลยปลอดโปร่งผมก็จำตรงนี้เลยอ๋อนี่ไอ้ตรงนี้นี่เองในฐานะแต่ว่าที่ตรงนั้นนะผมสังเกตว่ามันมีแต่ว่าเฉพาะหน้า
อ่า
มันมีเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าแล้วปล่อยใจผมไม่มีการไป ไอ้ธรรมชาติอะไรต่างๆที่ปรากฏแล้วไม่มีการไปนะทำมันกับว่ามีการไปตัดสินเขาผิดหรือถูก
อ่า
รู้แล้วก็รู้แล้วก็รู้รู้ เปลี่ยนพิจารณาศึกษาเรียนรู้ก็แล้วตักแต่ว่าศึกษาเรียนรู้ก็ก็ศึกษาไปแล้วก็จบจบแล้วผลท้ายก็มีอารมณ์ใหม่มาแล้วก็ศึกษาไปแล้วก็จบไม่มีการไปวิพากษ์วิจารณ์ไปตัดสินเขาว่าผิดหรือถูกอะไรทำนองนั้นเราเนี่ยมันขึ้นมาเลยนะ มันขึ้นมาบอกผมเออตรงนี้สึก นี่มันเฉพาะหน้าจริงๆ เสร็จแล้วก็ใส่ใจในฐานะความรู้สึกเอ๊ะไปดูตรงนู้นไปดูตรงนี้ไปดูตรงนู้นอะไรต่างๆมันก็ดูแล้วปัจจุบันอะไรต่างๆเหล่านี้มันมันเบาไปหมดเลย
เขารู้เองหรือว่าเราย้ายไปรู้
ไม่ผมสังเกตดูว่าตรงไหนมันเป็นอธิบดี
นั่นดิเขาเขาไปรู้เองหรือเราเราย้ายมันไปรู้
ผมรู้สึกตอนนั้นที่ลักษณะว่าเหมือนกับว่าบางครั้งผมจะ ตอนแรกๆนะมันมันมันไปรู้เองก่อน แต่ตอนหลังนี่ผมจะลองดูด้วยว่าในฐานะว่าผม
ตอนนี้เริ่มจับย้ายแล้ว
เอ่อเนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มลองมาฝึกด้วย ลองลองมาฝึกแล้วแต่ตอนที่ผมไปจับไปย้ายนี่ผมรู้เขานะ จะลองดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงว่ามันเป็นลักษณะยังไงว่า
อ่า ตอนนี้คืออยากจะลองดู
ครับอันนี้ลองดู แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเป็นผมผมก็รู้เพราะว่าไอ้ตอนทำตอนนี้ผมก็แปลกใจพอก่อนที่ผมไม่เคยรู้อย่างนี้ ไอ้ตอนทำอย่างที่ผมไม่รู้ไอ้ตอนย้ายเยอะๆอะไรต่างๆบางทีก็ ไม่ได้ไม่ไม่รู้ด้วยว่าว่าว่าการทำอย่างนี้ว่ามันผิดหรือมันถูกอะไรเนี่ยนะ ตอนหลังเนี่ยไปพอไปทำอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้หมด ไอ้ที่ผมเคยฝึกมาแบบอยากจะลองอยากอยากอยากจะลองเล่นเล่นดู อยากจะลองเล่นเล่นดูก็เลยเอ๊ะก็ดีนะแต่นะว่าตอนนี้ทำไมมันจึงมารู้หมดว่าทำก็รู้ไม่ทำก็รู้นะรู้ได้ก็รู้รู้ไม่ได้ก็รู้เผลอก็รู้ไม่เผลอก็รู้กิเลสเกิดก็รู้กิเลสไม่เกิดก็รู้เอ๊ะ เออมันรู้สึกมันดีนะอย่างนี้รู้สึกมันสนุกอ่ะมันได้เรียนรู้ศึกษาเขาอะไรพวกนี้แล้วเออผมก็จำร่องรอยตรงนี้เอาไว้เลย โดยที่ในฐานะว่าผมมาได้ตรงที่ว่าเฉพาะหน้า
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละผมจะไม่มีโปรแกรมอะไรต่างล่วงหน้าเลยตั้งแต่นั้นใช่
ไอ้รู้เฉพาะหน้านั่นแหละคือปัจจุบัน
ใช่ ผมจึงพบว่าเออเนี่ยโลกเสรี นะโลกของที่ว่าโลกเสรีแล้วก็ที่พูดถึงว่าเรื่องของการพักผ่อนการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะเป็นเรื่องของการพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจมันจริงๆมันอยู่ตรงนี้
ถ้าเข้าใจถูก
สติสัมปชัญญะจะเกิดหรือไม่เกิดก็อยู่ตรงนี้ นะการศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆนะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้โหตอนนั้นตั้งแต่นั้นมาแล้วโหผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าก็อย่างพวกก็เลยรีบโทรศัพท์มาคุยกับพี่ในฐานะว่าตอนนี้พี่ผมเนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มออกจากป่าใหญ่ได้แล้วนะเนี่ย ก็เลยเล่าให้พี่ฟังว่าผมดีใจตั้งแต่เริ่มออกตั้งแต่คุยวันนั้นมาแล้วก็ยังออกไม่ได้นะไปออกแค่ที่วัดนู่นนะ มันเป็นเรื่องออกตอนนั้นนะตอนนั้นผมก็เริ่มสะดวกแต่นี้ในบทอะไรต่างๆเนี่ยผมผมสะดวกเลย ดูได้เฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้เลย ผมไม่มีอะไรต่างล่วงหน้ารู้สึกเออไอ้ประกอบนี่เราก็ไม่เข้าใจนะเราถูกมัวแต่กังวลแล้วก็มัวแต่คิดอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะ เรามีแค่เหมือนมันมีเหมือนมีโปรแกรม
ใช่
ตรงตรงนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยตรงนี้ซึ่งเป็นฝังจิตฝังใจมานานแสนนานอะไรพวกนี้
ทุกคนมีข้อมูลอยู่ในใจ
แต่มาตอนหลังนี้ไม่ต้องมีแล้วฮะ สะดวกแล้วก็ผมอาจจะพอนะถ้าว่าเราสะดวกนะจิตใจเราโปร่งๆเนี่ยสะดวกแค่ดูความรู้สึกก็รู้เลย ดูความรู้สึกในอาการท่าทางก็รู้ไปดูพวกเนี้ยอะไรที่เป็นอธิบดีมาเนี่ย ดูเขาเท่านั้นเองก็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 รู้
อารมณ์ก็เสน่ห์
ครับ
อย่างนี้
ก็อย่างนี้ก็เลยไปมาเสร็จแล้วก็เลยในฐานะตอนนั้นก็ เลยพยายามจะอยู่ที่วัดอยู่เล่นๆนะนะอยู่เล่นๆก็พยายามจะศึกษาเรียนรู้ก็อาศัยตอนรับประทานอาหารบ้างอาบน้ำบ้างแล้วก็ถูอะไรต่างๆมาคอยมีสติรู้ในการกระทำอะไรเงี้ยก็รู้ในการ
ทีนี้อยู่อยู่แบบเล่นๆมันก็ต้องนั่งเล่นนอนเล่นเดินเล่นด้วยเดินแก้เมื่อยนั่งแก้เมื่อยเลยนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนเราต้องเอาจริงๆก็มันเดินก็ต้องเดินหรือจะดูมัน
เมื่อก่อนเป็นภาระพี่ รู้สึกว่าบางทีมันจะต้องมีก่อนนะอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะมันมันมันอาจจะมีเป็นภาระแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นภาระมันมันเฉพาะหน้า
แล้วแต่ มันรายงานให้รู้
มันรายงานรู้ตัวเฉพาะหน้าตรงนั้นแล้วก็สำรวมไปสำรวมในการกระทำแค่นี้ก็ โอ้โหเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้อย่างนี้สิ มันรู้สึกว่าเวลารู้สึกเวลาทุกจะเกิดขึ้นมันเริ่มมันเริ่มมีอะไรของมันนะแน่
อ่า
เริ่มคิดเริ่มอะไรต่างๆแล้วเริ่มคิดอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนไปอะไรแล้วก็จะต้องคอยสำรวมอะไรเนี่ยนะ
รูปแบบ นั่นแหละนี่แหละรูปแบบ
ไอ้ตรงนี้นะคำพูดตรงนี้นะผมบอกกดขึ้นมาว่าไอ้คำว่าทำสำรวมเนี่ยกับมีสำรวมเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
นั่นแหละต้องไปเห็น
นะต้องไปเห็น
เห็นรู้
มีสำรวมหมายถึงว่าไม่มีอะไรล่วงหน้า
ใช่รู้เฉพาะหน้า
ส่วนทำสำรวมเนี่ยมีอะไรล่วงหน้า
อ่ามันมีอะไรไว้ก่อน คิดว่าเราต้องทำสำรวม
ใช่
ยิ่งเราเป็นคนกรรมฐานด้วยมันต้องสำรวม ทำไมสำรวมเดี๋ยวเสียเหลี่ยม
ไอ้ตรงนี้ก็เลยได้คำพูดอะไรต่างๆที่ฟังฟังมาที่คนเขาทำตัวอะไรต่างๆเรื่องไปฟังเทปอะไรต่างๆย้อนหลังเนี่ยโอ้โห ผมรู้สึกว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงวะเนี่ย
ก็ ถ้ายังไม่เคยเห็นนะฟังเท่าไหร่มันก็ไม่เข้าใจแต่พอเข้าใจแล้วไปฟังมันจะเห็นรูปแบบต่างๆเยอะที่ทำมานะ แล้วก็ต้องดำเนินทางไปอย่างเนี้ย มีทางเนี้ยที่ไปทางนี้ถ้าตกจากทางนี้ก็ไม่ใช่นะ
อืม
มีทางนี้นะถ้าเข้าใจถูกมันจะรู้เหมือนกัน
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้ผมก็เพียงแค่เรียกว่าอาจจะใช้คำพูดว่าใส่ใจดูสังเกตรู้ความรู้สึกที่เขารู้ลงตรงนั้นแค่นั้น
แล้วก็เรียนรู้มัน แค่นั้นแหละแต่ไม่ต้องไป
แล้วก็คอยคอยบริหารเขา
ไม่ต้องไปมีรูปแบบเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เรียนรู้ก็มันเท่านั้น ใครจะพูดไอ้คำไหนมาเราก็รู้ว่าเพราะเราเคยเห็นในความรู้สึกแบบนั้น และไอ้ความรู้สึกตัวคอยกระตุ้นก็ไม่ต้องใช้
อืม
ถ้าถ้าเขามีเขาก็มีเขาก็รู้เลย ไม่ใช่อยู่ที่เราไปนึกบอกมัน แต่เวลาที่เขามีเขาเป็นยังไงความรู้สึกตอนนั้น เราใส่ใจอะไรก็จึงเกิดอย่างนั้นต้องศึกษาเรียนรู้ตัวนี้ เราคิดยังไงก็มันไหม มีอะไรล่วงหน้าไหมหรือรู้เฉพาะหน้าไหนศึกษาตัวนี้ ถ้าตัวสังเกตเป็นตัวศึกษาเรียนรู้ก็มัน จริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะเรียนรู้กับมันอย่างเดียวให้มันเสนอข้อมูลต่างๆแล้วก็รู้มันเท่านั้นเอง ไม่ต้อง
ก็ดูก็ดูตรงเฉพาะหน้าตรงนั้นอย่างเดียวศึกษาตรงนั้นอย่างเดียว
เออ ใช่ ถึงมันไม่รู้พูดถึงมันไม่รู้นะก็อย่าไปเดือดร้อนกับมัน ให้รู้มันไม่รู้
อืม
ที่มันว่างๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะว่างๆก่อนใช่ไหม ไม่ว่างจริงๆรู้ว่ามันมันว่างแสดงว่ามันก็ไม่ว่างนะ มันมีจิตที่มันรู้ไอ้ที่มันว่างว่างจากไอ้ตัณหาทิฏฐิไง ว่างจากที่เราคอยดูคอยเพ่งคอยมุ่ง พอมันว่างก่อนแล้วเดี๋ยวอารมณ์ไหนเสนอมามันก็ไปรู้ จิตมันต้องว่างแบบนั้นก่อน แต่ถ้าจิตไม่ว่างคือมันจะต้องดูต้องรู้ที่นั่นที่นี่มันมี มีจุดมุ่งหมายของมันดังนั้นไม่ว่าง ตัณหาหรือทิฏฐิมันทำงานอยู่ ตอนนี้ต้องให้ว่างจากตัณหาและทิฏฐิ ว่างๆแบบนั้นนะอารมณ์ไหนเสนอก็รู้ตรงนั้นเลย
แต่ตอนนี้มันก็แปลกนะว่าถ้าสมมติว่าไอ้รูปแบบเก่าๆมาเนี่ยจะเห็นเขาหมดเลย
อ้าวตอนนี้จะออกมาเป็นชุดแล้ว
มาทำเนี่ยรู้
ตอนที่ทำอยู่นะไม่รู้หรอก
แล้วบางทีผมก็ลองดูเนี่ยมันก็เล่นกับเล่นกับเขาไปด้วยแต่แต่ว่าเรารู้ฮะ
อ่าก็ อ่าก็ให้รู้ทันเขา
รู้แต่แล้วก็ไม่ก็รู้ว่าตรงนี้มันไม่มันมันไม่มีอะไรนะก็เราอย่างน้อยก็
อ่าเพราะเราเคยทำมาเยอะแล้ว เนี่ยเราจะรู้ลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยอันไหนผิดเรารู้เราก็เลิกไป แล้วต่อมาแม้แต่มันเริ่มคิดนึกมันจะรู้นะอ๋ออันนี้เราคิดนึกมาก่อน นำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีอันนี้ขึ้นมา แต่ส่วนที่มันรู้เฉพาะหน้าเนี่ยมันจะไม่มีไอ้คิดนึกจะไม่มีอะไร อย่างเช่นทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วมันก็รู้เฉพาะตรงนั้นเลย หรือมันปวดที่ไหนเมื่อยที่ไหนคันที่ไหนมันรู้เฉพาะตรงนั้นเลยเนี่ยให้มันรายงานให้รู้ ดูไม่ไหวหรอกตั้งแต่ตื่นจนหลับเยอะแยะมัน ไม่ต้องทำแล้ว
ในช่วงนี้ก็ดูแล้วก็สำรวจได้ได้ได้หมดนะอยู่ในอาการท่าทางอะไรต่างๆนั้นก็เฉพาะหน้าตรงนั้นแล้วก็ดูได้
ถ้าเราทำเราเหนื่อย
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเราจะเบาไม่
แล้วก่อนตื่นตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยก็ทั้งก็ดูว่ามันมีอะไรเป็นอารมณ์เสร็จแล้วก็บางครั้งก็มีรูปนอนเป็นอารมณ์บ้างแล้วก็รู้ทุกบ้างอะไรต่างๆนี้ก็พออยู่
อ่าแค่นั้น นั่นแหละเขาจะรายงานให้รู้ต่างกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราจะมีโปรแกรมไว้ล่วงหน้าคิดเอาไว้ตื่นนอนต้องมีอย่างนี้เป็นอารมณ์นะต้องรู้ไอ้นั่นต้องรู้ไอ้นี่
ก่อนนั้นเราหา
เออ
หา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 อารมณ์มันเสนอนะอะไรพวกนั้นนะแต่มันมันไม่ใช่มัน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 ไม่ใช่เป็นการลักษณะมันก็ว่าเขามาเสนอเรา
ใช่เพราะถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องหา ตื่นขึ้นมาก็ปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบามีแต่ทุกข์ ยาบดนอนนานก็ทุกข์ไม่ต้องหาเลย
จริงๆในตอนนี้ผมมากระจายที่นี่แล้ว
อืม
ไอ้ตอนที่ ไอ้ตอนที่ผมยังมีการเพ่งจ้อง อยู่เฉพาะไอ้ท่านอนอะไรพวกนี้ อย่างที่มามาสะกิดอยู่นิดนึงในฐานะว่ายังยังยังมีตัวเพ่งหรือเปล่ายังมีตัว ยังตั้งใจอยู่หรือเปล่าผมก็บอกไม่มีนะ แต่พอใช้กลับไปเสร็จแล้วก็ไปคืนนั้นก็ไปกลับไปสังเกตดู เออมันมีจริงผมไปเห็นมัน เป็นไอ้ตัวเนี่ยมันคอยพยายามบังคับให้ตัวผู้ดูเนี่ยเข้ามา ดูเฉพาะทางเออนั่นไงไอ้ตัวนี้นี่เองพอพอพอไปเห็นมันปุ๊บ พอเห็นปุ๊บไปแล้วมันก็สลายไปนะแล้วก็พอสลายไปแล้วมันก็โล่งเลยตอนนี้พอโล่งไปแล้วไอ้ปวดก็มี
อ่า
เนี่ยแข็งก็มีแล้วก็เมื่อยก็มีแล้วก็อะไรต่างๆก็มีตอนนี้ดูมันดูมันสว่างดูมันโล่งไปหมดอ่ะ
อ่า
แล้วก็เริ่มไอ้เริ่มท่าเนี่ยผมก็เริ่มมารู้ได้เอ๊ะโอ้ตอนนั้นทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้วะเพราะตอนนั้นมันอะไรมันมันเนี่ยทำไมมันมันมันรู้ได้เนี่ยก็เริ่มจับตรงนี้มาได้แล้วอ๋อแสดงว่าเราเนี่ยไป
อ่า
ไปบังคับเข้าไป
ใช่
ไปควบคุมแล้วก็ไปตั้งใจ
อ่าตรงนี้
ใจรู้เฉพาะตรงนั้นตรงนี้
คือถ้าเรามีใจเอาไว้ยังไงมันจะทำตามนั้นนะข้อมูลตรงเนี้ยเราป้อนเอาไว้แล้วต้องดูอย่างนี้ต้องดูอย่างนี้จะมีรูปแบบของมัน แล้วนอกจากรูปแบบมันไม่เอานะ แต่ทีนี้ไอ้ธรรมชาติของมันมันไม่มีรูปแบบ พอเราไปรู้ไอ้รูปแบบของมันอย่างนี้แล้วมันก็จะสลาย และต่อไปธรรมชาติมันเกิดเราก็จะรู้ตามที่มันเป็น มันรายงานให้เรารู้อ่ะเราไม่ต้องไปมีรูปแบบอะไรทั้งหมดนะ ไอ้รูปแบบนี้มันปิดบังธรรมชาติของจริง ทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นนะไม่รู้อ่ะ แต่เมื่อไหร่เราไปรู้ไอ้ที่มันทำมีรูปแบบแล้วมันจะสลายของมัน แล้วมันจะมารู้ธรรมชาติที่ไม่ต้องมีรูปแบบ เนี่ยมันไร้รูปแบบ
พอตอนนี้พี่ก็เราก็มีหน้าที่ในการศึกษาตรงนี้แล้วก็สำรวจตัวตรงนี้
อ่า เรียนรู้กับธรรมชาติมันนี่แหละ
แล้วก็โดยที่ไม่มีคำพูดอยู่ในใจ
เออตัวเนี้ย
แล้วก็พยายามในฐานะพยายามวิธีการนี้เป็นวิธีที่จะกันตัณหาและทิฏฐิ
มีก็รู้ เออเรื่องการตัณหาและทิฏฐินี่เหมือนกัน
อืมผมผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็ดูฟังกับแม่กับแม่นะ
ยังมีอะไร
บางทีมันอาจจะมีอะไรต่างๆผมก็ก็
ไม่ใช่ อาจารย์ยังรู้สึกว่ามีหน้าที่อะไรหรือเปล่าเวลาปฏิบัติ
ตอนนี้ไม่มีนะ
ไม่ไม่ถึงว่าความรู้สึกที่เวลาใจที่เป็นธรรมดาธรรมดา รู้สึกว่ามีหน้าที่อะไรหรือเปล่า
มันอาจจะมีอย่างเช่นอย่างเช่นของเก่าๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีไอ้ของเก่าๆเนี่ยมันเคยมีมันขึ้นมาเหมือนกันนะว่าผมเนี่ยมันก็ว่าผมเนี่ยยังต้องมีหน้าที่อะไรที่ต้องทำแต่ว่าตรงนี้ก็รู้เหมือนกันแต่ว่าก็รู้ว่าตรงนี้ไปทำอะไรก็ไม่ได้
ใจ
เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ผมรู้อย่างเดียวว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ทำเหตุนะแต่ว่าไม่ใช่ไปเอาผล ของมันมาทำอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่รู้นะที่เก่งถามหมายถึงว่าผมยังมีหน้าที่อะไรอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ผมไม่มีสิ่งที่ผมสบายใจสุดก็แล้วผมรู้อย่างเดียวว่าผมไม่มีอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมเอาเฉพาะหน้าอย่างเดียว ผมไม่มีอะไรต่างๆตรงนั้นเพียงแต่ว่าศึกษาเรียนรู้เฉพาะหน้าตรงนั้น
คือ อย่างอย่างที่มารู้เหตุเนี่ย รู้เหตุแล้วเพื่อหวังผลก็มี เดี๋ยวเราใส่ใจเหตุตรงนี้นะคอยสำรวมนะ เดี๋ยวมันจะได้รู้ไอ้แบบที่เคยความรู้สึกแบบนั้น
อ๋ออย่างนี้อย่างอย่างอย่างนี้เห็นครับ
อ่าเดี๋ยวต้องเห็นกันนะคล้ายๆเขาตลบหลังอีกทีใส่ใจเหตุเพื่อหวังผล
เห็น ครับเห็น
นะฮะ
อ๋อ
เพราะผมเคยเป็นอย่างนี้
อ๋อ
คือคล้ายๆพอเขาเริ่ม จะมารู้เหตุนะเริ่มต้องมาใส่ใจที่เหตุนี่คือมาใส่ใจทุกข์บ้างสำรวมบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะสะดวกเหมือนเมื่อก่อนที่เคยผ่านๆมา
อ๋อ
ผมก็เคยเห็นว่าอ๋อมันใส่ใจเหตุเพื่อหวังผลแล้วพอไม่ได้มันเริ่มหงุดหงิดเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ อื ม
เนี่ยมันจะมีไอ้โทสะ
อืมก็เรียกตลบหลัง
หงุดหงิดรำคาญเอ๊ะทำไมเราไม่รู้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันใส่ใจเหตุเพื่อหวังผล อันนี้มันจะหลบตลบหลังไม่ที
แต่ที่แต่ที่สังเกตมีอย่างคือในฐานะว่าความต้องการ ความต้องการตรงนี้ยังมีอยู่ว่าคล้ายๆว่ามันอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะเห็นรูปเห็นนามอะไรต่างๆนี่เร็วๆอะไรพวกนี้ตรงนี้มีแต่ว่าผมก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าสอนเขาเนี่ยแล้วก็บอกเขารู้เขา
อ๋อ จริง จริงๆตัวเนี้ยเขาจะขึ้นมาถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นหรอก ไอ้ตัวที่อยากรู้อยากเห็นเนี่ยแต่พอไปเห็นอะไรบ้างเนี่ย ที่จะเป็นรูปเป็นนามมันนะมันจะอยากเห็นอันนั้นอีกนะมันจะอยากเห็นแม้เห็นแล้วต่อมามันอยากเห็นอีก ไอ้ที่ที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ใส่ใจเหตุเพื่อหวังผลก็อันนี้เหมือนกัน
อืม
อยากจะได้ความรู้สึกที่สะดวกอย่างนั้นอยากรู้เป็นรูปเป็นนามก็ให้ใส่ใจเหตุอย่างนี้ แล้วพอไม่ได้อย่างที่มันหวังต้องการที่มันคอยจัดแจงอยู่มันจะหงุดหงิดจะมีรำคาญนี่ทำไมไม่เห็น ทำไมไม่รู้สึกแบบที่เราเคยรู้อะไรมาอย่างเงี้ย
ในตรงนี้ผมอาจจะมีก็ได้เนี่ยที่อาจจะสังเกตไม่เห็นก็ได้
ไม่ถ้ามันมีมันจะหงุดหงิด
อ๋อ
มันจะหา เอ๊ะทำไมไม่สะดวกเหมือนเมื่อตอนนั้นช่วงนั้นเวลานั้นวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เรียกตลบหลังนะ
อ่าแต่นี้ฮะ
แต่
มัน
ผมยังมีนี่เลยบางที คือมันชัดไปหมดเลยนะจะใส่ใจจะรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกมันผิดมันผิดไปจากปกติไปคือมันไม่มันมันมันชัดไปหมด ทางไปจากทวารอะไรก็ชัดอะไรก็ชัดแต่รู้สึกมัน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 แหม่งแหม่งอยู่แต่รู้สึกว่าพอมันเหมือนกับว่ารู้ตัวไปหมดเลยแต่ทีนี้มันคือ มันเหมือนกับว่าไม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้ใช่แบบเดียวกันหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามัน มันมันมันตื่นตัวตลอด มันตื่นตัวตลอดแต่กลายเป็นว่ามันผิดปกติไปจากที่รู้อ่ะมันเหมือนปกติธรรมดามันก็เหมือนเป็นไปอย่างเงี้ย แต่มันไม่ไม่เป็นอย่างนี้รู้สึกมันมันมันจะชัดขึ้นมาเป็นปกติปกติ
เกี่ยวเกี่ยวกับจิตรวมตัวก็รู้ได้
ครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าคล้ายๆอาจารย์ว่าคล้ายๆมันก็เฉพาะเฉพาะเหมือนกันแต่ว่ามันชัดเจน มันชัดเจนแต่ว่ามันจะเอ๊ะมันมันแปลกๆครับ
มันรู้ได้สองอย่างเหมือนกัน จิตรวมตัวแบบสมาธิมันก็รู้ได้
ครับ
แบบรู้แบบวิปัสสนาก็ได้ แต่รู้แล้วมันต่างกันนิดหน่อยตรงที่จิตรวมตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ไม่เหมือนวิปัสสนานะ
ครับแต่รู้สึกได้เลยมันมันผิดไป
ถ้าวิปัสสนาเนี่ยมันจะรู้แล้วมันตัดรู้แล้วมันผ่านเลยรู้แล้วไม่ต้องกังวลถึงเพราะว่ามันมีอารมณ์ให้รู้ตลอด
ครับ ครับ พอบอก
ให้ให้ศึกษาเรียนรู้มันไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินมัน ถ้าหากว่ามันเข้าใจถูกปั๊บมันจะรู้เลยมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบด้วยอ๋อที่เราเห็นมาก่อนอันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะมันจะรู้มันจะรู้เลยถ้าถ้าไปเห็นถูกปั๊บมันจะรู้เลย
มันจะแตกต่างกัน
ต่างกัน ถ้าถ้าเป็นวิปัสสนานี่มันรู้แล้วมันโอ้อารมณ์มันให้รู้ตลอดมันไม่ต้องไปเอาอดีตมาอีกนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเลย เพราะเอาอดีตมามันก็ผ่านไปหมดแล้วมันนะอารมณ์อดีตนะเอามาทำเป็นปัจจุบันอีกมันไม่ได้แล้ว ไปคอยไปหวังอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้โหบางทีแล้วตกใจนะบางทีมันหามาตั้งนาน มานั่งคิดโอ้โหอยู่ตรงนี้เองเนี่ยทีนี้ผมไม่รู้มันมันเกิดอะไรขึ้นนะเพียงแต่ว่าแล้วก็ไม่เดือดร้อน
ไม่ต้องหา ถ้าของมันมีอยู่
แล้วก็ไม่ไม่มีอะไรต่างที่ต้องเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเป็นภาระเป็นอะไรต่าง
ถ้ามันมีอยู่ไม่ต้องหา
ครับ
แล้วก็มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปไม่ต้องไปหามันอีกนะแม้ความรู้สึกที่ว่าสะดวกแล้ววิปัสสนาอะไรเกิดแล้วก็ไม่ต้องหวังมันนะ
ไอ้ความรู้สึกที่รู้อะ มันก็เหมือนธรรมดาแต่มันก็ว่ามีก็มีสติมีอะไรจะรู้เกิดอย่างนี้
มีสติสัมปชัญญะต้องมีแล้วก็สังเกตเขาก็จะมีด้วย
แค่เอาแค่สติก่อนเนี่ยอาจารย์มันก็เหมือนปกติอย่างนี้ใช่ไหมเฉพาะหน้าเหมือนกันอย่างนี้
ถ้าสติไม่รู้อะไรแบบ
ก็คือก็คือรู้แค่ธรรมดาที่เป็นไปในอาการที่กำลังทำนู่นทำนี่อย่างนี้
แต่ถ้าสติไม่มันรู้อีกอย่างหนึ่งนะรู้เหมือนกันแต่มันรู้อีกอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนไอ้สัมปชัญญะรู้
ครับแต่มันก็เหมือนปกติอย่างนี้ใช่ไหมนั่งอยู่ทำอะไรกันอยู่
ใช่มันก็ใช้อิริยาบถอะไรเหมือนกันอย่างนี้แหละนะรู้แบบนี้เหมือนกันสติที่มีกำลัง
ครับ ครับ
นะสติที่มีกำลังนี่เขาสามารถรู้อะไรได้ แล้วก็รู้ได้เพราะว่าความเพียรแห่งสติมันมันเป็นองค์ของสมาธิอยู่ มันสามารถรู้ได้ นะแบบนี้รู้ได้ แต่ว่ามันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามเท่านั้นเอง ความชัดเจนของมันก็มีนะถ้าสติสัมปชัญญะมันมีกำลังมันก็ชัดเจนเหมือนกัน แล้วเวลาสัมปชัญญะมันเกิดมันก็ต้องมี ความเพียรกับสติเป็นองค์ของสมาธิร่วมด้วย มันคล้ายกันแบบนี้ แต่ถ้าหากว่ามีแต่สติอย่างเดียวเนี่ย มันรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นจริงแต่ว่ามันมันมันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรหรอก ตัวนี้มันคล้ายกัน บางคนที่ฝึกสติมาจนชำนาญแล้วสามารถรู้ได้นะและเข้าใจว่าเป็นสัมปชัญญะด้วยก็ได้ แต่พอไปเห็นในที่เขามีสัมปชัญญะเกิดเนี่ยมันจะต่างกับที่เวลามีสติ ถ้ามีสัมปชัญญะเนี่ยพอรู้แล้วมันผ่านเลยรู้แล้วตัดเลยมันจะไม่ไม่ไม่เยื่อใยนะ เพราะว่าอารมณ์มันให้ดูตลอดมันมีอยู่ตลอด
อืม อืมอืม
นะ
อืม
ไม่ว่าจะอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยไม่ว่าทุกข์อะไรต่างๆมันจะมีตลอดนะ แล้วทีนี้ถ้าสมาธิบางทีมันไม่ค่อยเห็นทุกข์นะ เนี่ยอีกอันหนึ่งคือมันมันจะรู้จริงแต่มันทุกข์มันไม่ค่อยปรากฏนะไม่ค่อยมีรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นแบบสมาธิ
อ๋อ
นะทุกข์ไม่ค่อยปรากฏนะแต่ถ้าเป็นพวกวิปัสสนาเนี่ยทุกข์มันจะปรากฏด้วยนะ
อะไรนิดอะไรหน่อย
อ่า
ดู
ทุกอารมณ์ทุกทวารที่เราไปเห็นน่ะความรู้สึกความรู้สึกตัวตรงนั้นน่ะมันจะมีทุกข์กำกับอยู่ด้วยนะ บางทีทุกข์เกิดก่อนบางทีทุกข์เกิดทีหลังแล้วแต่มันแต่แต่มันจะมีทุกข์กำกับอยู่ในการรู้สึกตรงนั้นด้วย
พี่อันนั้นในฐานะนั้นอาจจะเป็นความคล่องตัวด้วยนะ
อ่า
ความคล่องตัวที่เราเห็นด้วยสมาธิกับเห็นด้วยวิปัสสนา
ใช่ ถ้าถ้าสังเกตดูจะรู้ว่าเวลาที่เขารู้เป็นรูปอะไรเนี่ยทุกข์เขาจะปรากฏด้วย
อยู่ด้วยกัน
อ่าเขาอยู่ด้วยกันนะหรือว่าเราใส่ใจที่ทุกข์อยู่ก็จะปรากฏรูปก็จะปรากฏด้วยนะเนี่ยเนี่ยลักษณะของวิปัสสนาเขาจะมาคู่กันนะ คือเห็นรูปก็ตามเห็นเห็นเห็นอิริยาบถใหญ่ก็ตามอิริยาบถย่อยก็ตามมันจะมีทุกข์กำกับอยู่ด้วยนะ นะ
มันก็รู้เลยว่าเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ของใครอะไรพวกนั้นเขาเพราะว่าเขาดูของเขาอยู่
อ่า อ่ามันจะอยู่ด้วยกันเลยตอนนี้เมื่อก่อนนี้มันจะมันก็คล้ายจะอยู่คนละที่กันทุกข์ก็อยู่ที่หนึ่งไอ้อิริยาบถก็อยู่ที่หนึ่ง
มันรู้คนละจังหวะรู้คนละ
อ่า แต่พอไอ้ปัญญาตัวนี้เกิดมันจะรู้พร้อมกันอยู่ด้วยกันหรืออยู่รู้อันใดอันหนึ่งมันจะถึงกันถ้าเราใส่ใจทุกข์อยู่จะรู้ถึงรูปนะ บางทีเราเดินเดินอยู่เนี่ยพอไปรู้ทุกข์ปั๊บมันจะรู้ถึงรูปเดินด้วยนะหรือนั่งอยู่พอทุกข์เกิดขึ้นเราไปรู้ถึงรูปนั่งด้วย ไอ้ทุกข์มันจะติดกันอยู่มันจะอาศัยกันอยู่กับรูปตัวนี้นะ
ในตรงนี้ผมไม่รู้มันผิดไปเป็นว่าทุกวันนี้ผมยังมีผมยังติดใจคำพูดของอาจารย์ปณีของวัดสมนีกันนะ เวลาทุกวันทุกครั้งที่ดู ปัจจุบันเนี่ยเฉพาะหน้าตรงนั้นเวลาดูความรู้สึกตรงนั้นเนี่ย มันเหมือนกับจะมีบัญญัติอะไรนิดนิดหนึ่งเหมือนนะพี่ด้วยการมันก็ว่ามัน
อ๋อ
คนผมบอกไม่ถูกนะแต่ว่า มันไม่ได้เป็นคนละจังหวะนะ แต่ว่ารู้ลงไปในที่นั้นนะแต่ผมผมรู้ถูกมันจะมีบัญญัติน้อยๆอะไรต่างๆที่อยู่ในความรู้สึกว่ามันเป็นรูปอะไรแน่นะ